สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้พาพี่น้องออกมาหา ดักนงดักหนูคือเก่านั่นแหละนู่นคลิปที่สองแล้วดักหนูกันนี่ รอบนี้ มีตัวไหมแก้มือดูรอบแก้มือจะเป็นตัวมีตรงมีตัวไหม ลุ้นกัน หมายเก่าเนี่ยพี่น้อง หาหมายก็ไม่มีหรอกช่วงนี้ มีตรงมีแต่ไหมลุ้นนะ มีหนูออกมาเลยนี่ แต่ยังไม่มีหนูออก นะลุ้นต่อพี่น้อง ร่างกายก็ยังไม่ทันดีเท่าไหร่พี่น้อง ยังไอตลอดเลยนะ ข้างๆก็มีงานศพอยู่พี่น้องเลย ไปเลยเล็กนี่ งานศพอยู่ ใกล้ๆนะหนูจะออกไหมวันนี้ นี่ก็จะ รอดูรอบสองแหละพี่น้อง จะมีออกเลย ลุ้นกันต่อ วันนี้ กลับมาใส่สิบสามหลัง หลังที่ ที่สาม กลับอยู่ตรงไหนนะ ไม่มีออกมา สี่ ก็ไม่มี อืม หนูไม่ออกพี่น้อง หลังนี่กลับเคลื่อนที่ นั่นโดนแล้ว อุดจุด โดนจนได้ แต่แหลกแหกหมานมาเลยพี่น้อง จะจือ ขออนุญาตเอาก่อนพี่น้อง เริ่มต่อพี่น้อง คันนี้ขโมยข้าวโพดไปกินเซย กลับไม่ลั่น ขออนุญาต ใส่เยียกันพี่น้อง เพิ่มไหม ป่าโลกโลก อันนี้ไม่มา โอ้น้ำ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  หมดเลยพี่น้อง เห็นตัวเดียว มารอบอีกรอบนึง มีตรงมีตรงมีแต้มไหม ต่อพี่น้อง เก็บมาสองแต้มแล้วรอบสองนี่ หนูทองขาวตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายพี่น้อง มาดุนต่อ คันนี้รอบที่เรียกเหยื่อหาย รอบนี้ สายตึงพี่น้อง อืมลั่นไม่โดน อืม คือได้ ตักไหมพี่น้อง ลั่นยังไงไม่โดน น้องยามรอบสอง แต่อันนี้มีกระยิกกระยิก ใส่ใส่ง่ามเลยพี่น้อง ขออนุญาตก่อนพี่น้องติดขา แต่จะไม่ได้ เห็นไหม คันนี้ครับเคลื่อนที่พี่น้อง ครับเคลื่อนที่ข้าวโพดอยู่นู่น กลับหายไปไหน คือไม่เห็นกลับอยู่นี่ โอ้ยไม่โดน เสียดายดิ สองหลังพี่น้องลั่น ไม่โดน สวัสดีพี่น้องตอนเช้า ยามกลับกันว่าจะมีตัวไหม ยามมาแล้วสองหลังเห็นสัก แต้มเลยนี่ <coughs> เองก็ได้ไป ตามหางเอาก็ถือว่า ยัง พอ คงมีหงมีหางให้เห็นอยู่ หมายหนูตักหนูหายาก ซ้ำไม้เก่ากัน แก้แค้นมัน ขึ้นกันลั่นไปสองสามหลังเลย ติด เช้าจะมีแต้มเพิ่มไหม มีแล้วพี่น้อง นะ อ้าว อันนี้มีพี่น้องมายังไงล่ะปะโถ หืมก็ขึ้นติดหนูทองขาวเช้าเอาจนได้เห็นไหม ดำกระลึงตึงเลยพี่น้องอืมของใจแล้ว สี่ลังเห็นหางอุ่นใจเลยพี่น้อง ก็ไม่แฮวแหละเช้า อันนี้ไม่มีมากินตั้งนี่ ตะขุยเก่ามัน หนูน่าจะอยู่ไม่อยู่ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยอะไรมาลำดำคือลุงตึงโถแมวน้อย ฮีดอีกแล้วเช้าหนึ่งเตือ แต่ละตัวตื่น ประตูประตูประตู อือ ดู มาหนึ่งแล้ว เตรียมสองมาแล้วโอ้ย เจ็บเยี่ยม เดี๋ยวหายาก อืม อืม ไปต่อพี่น้องเตรียมสองแล้ว ต่อพี่น้องเก้าหลังละ เก้าหลังสองตัวก็ถือว่าหมานอยู่ หืม คันนี้ ลั่นยังไงไม่โดนสองรอบสามรอบเลยนี่ รอยติดอยู่ในหลากเข้าไปนี่ เสียดายเสียดายเลย หนูน้อยนะ ขออนุญาตดูร่องรอยมัน กระเตาะพี่น้อง สิบแล้ว ขึ้นหลังนี่ก็ลั่นนะ ข้าวจะมีหลุดไหม ข้าวไม่มีมาเลย สรุปแต้มพี่น้อง เก็บหมดแล้ว ครับสิบสี่หลัง ได้ สองหางใหญ่ๆนี่แหละเนี่ย ถือว่าหมานอยู่ ไปไหน ถ้าเดี๋ยวก็จะได้จบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง หืม หนู สองตัว อืม เอาหน่อยที่จบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง ครับ ก็จะได้ ลาพี่น้องไปที่นี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเลยพี่น้อง เช้านี้ก็ขอว่าสวัสดีครับ ผลงานรวมพี่น้อง สองสามสี่ ห้าตัว อยู่ประมาณอยู่ รวมแล้วก็ได้ห้าตัว แก้มือได้สำเร็จพี่น้อง